ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการต้องเคยเจอปัญหาแบบนี้
พนักงานคุมสต็อกลาออกอะครับ
ฮะ อะไรนะคนคุมสต็อกลาออก โอ้ยออเดอร์เพียบเลยตอนเนี้ยแล้วจะหาใครทำแทนทันละเนี่ย
ดีค่ะ
โห ใช้โทรศัพท์เยอะขนาดนี้ ทำไมไม่หาแอดมินช่วยสักคนล่ะ
โอ้ยใครจะไปจ้างไหว ทั้งเงินเดือนประกันสังคม สวัสดิการภาษีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดวุ่นวายด้วย ไม่จงไม่จ้างมันหรอก
อันนี้ไปรับเช็ค อันนี้ไปวางบิล ส่วนอันนี้ไปจ่ายที่กรมสรรพากร
นี่ไม่ใช่ใบเสร็จจะให้ผมไปรับเช็คยังไง
นี่มันอินวอยนะไม่ใช่เช็คสรรพากรนะน้อง
น้องนี่มันเช็คสรรพากรจะให้ไปวางบิลได้ไง
โอ๊ยทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ เอกสารผิดไปหมดเลย
ทุกปัญหาจะหมดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รับสมัครงานหาคนทำงาน งานแอดมินช่วยขายทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ช่วยตอบคำถามลูกค้าให้ธุรกิจ หรือจัดการงานเอกสาร จ่ายเงิน รับเช็ควางบิล ประหนึ่งเจ้าตัวมาทำเอง เพียงใช้บริการ Outsource Expert หมดปัญหาไม่มีคนทำงาน หมดกังวลเรื่องสวัสดิการพนักงาน เราดูแลให้ หมดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากคนทำงาน เพิ่มผู้คิดมืออาชีพ ดูงานออกมองงานเป็น โทรเลยที่ outsource.com